ฮัลโหล มาเจอเจอกับปอนจ้า วันนี้ปอนมีหนึ่งผลิตภัณฑ์มาแนะนำค่ะ เผื่อใครอยากได้ความใสกระจ่างนะคะของใบหน้า ใช้มาหนึ่งอาทิตย์เอง หน้านี่แบบเนียนใสขาวมากยิ่งขึ้นดูดู นี่เราก็จะมีเซตของ Anny Perfect Gold ค่ะ มาแนะนำกันนะคะ ใช้มาหนึ่งอาทิตย์เอาให้ดูหน้าผลิตภัณฑ์นี่เป็นแบบนี้นะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะเป็นการใช้สบู่นะคะโกคอลลาเจนก่อนเพื่อที่จะให้ขจัดนะคะความสกปรกของใบหน้าอาจจะเป็นพวกครีมต่างๆ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีการบำรุงกันเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นโกคอลลาเจนนะคะเซรั่มที่จะมีส่วนผสมการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็จะทำให้ใบหน้าเต่งตึงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใครมีใบหน้าของความไม่เกรียมนะคะ สามารถใช้ตัวนี้ได้ และหลังจากนั้นก่อนออกแดดค่ะ ใช้เป็นตัวครีมกันแดดตัวนี้ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบกลับมาบ้านล้างด้วยสบู่นะคะโกคอลลาเจนเสร็จแล้ว เราก็จะมีตัวของ whitening serum ตรงนี้ค่ะ นะคะ ตัว whitening ที่จะทำให้ปรับสภาพผิวหน้าก่อนนอนให้ขาวกระจ่างใสในช่วงเวลาหลับนั่นเอง และตัวสุดท้ายค่ะก็จะเป็น whitening chlorophyll night cream ลดรอยต่างๆนะคะ ชะลอความชรา ต้องบอกว่าตัวผลิตภัณฑ์ Anny Perfect Gold ที่ปอนใช้มาหนึ่งอาทิตย์ตรงนี้หาซื้อกันให้ได้นะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย พูดได้เลยค่ะว่าเลิศมาก นี่ Anny Perfect Girl I love you.